ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูนะคะ ป้า Honey ขนของนะคะ
แล้วได้แล้วบ้านพักก็ได้แล้ว
อันนี้เอากลับบ้าน
เอากลับบ้านก่อน
อื ม
ก็คือ
อืม อืม
จะเอากลับบ้านก่อน
จ้ะ
โอ้มันเยอะนะมันเยอะนะโอ้โหนี่
ใช่มันจุกจิกจุกจิกกันอะ
ป้าฮันนี่สีกกสวย
เออ
สีคนสวย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เอาแล้วแล้วไอ้นี่ล่ะจะรื้อไปไหม
อันนี้ก็คือจะมาเก็บกลับหมดแล้วก็รื้อ
อืม
อ๋อรื้ออ๋อ
เออแต่ยังไม่ได้บอกเจ้าของเขา
รื้อ อ๋อรื้อแล้วก็จะไปปลูกนู่นไหม
อ่า ถ้าลุงให้ปลูกก็จะปลูก
อ๋อ
แต่ถ้าลุงบอกว่า เออ
มาเช่าของเขาหรือยังไง
มาเออไม่ไม่ใช่ เออไม่ต้องอะไรไม่ไม่ต้องปลูกก็เราก็ไม่ต้อง
ไม่ปลูก
อ๋
ปลูก
อืม
ออ๋อ
ก็แล้วแต่ลุงต้องฟังลุงก่อน
เราต้องฟังลุงก่อนเนาะ
อืม
แต่ว่าเราต้องเก็บกลับคืนคืนคืนที่เขา
อ๋อ
อืมอืมอืม
อ๋อ
ทั้งนั้นเราก็ต้องเสียค่าเช่า
เออ ใช่ใช่
ทั้งตรงนี้ด้วยทั้งโน้นด้วย
โอ้มันหลายต่อเนาะ
yes
มันหลายโต
อืมอืม
หลายต่อ
แล้วเงินเราก็รายได้ก็เยอะเยอะ
โอ้โหโอ้โห
สามเดือนได้ที
<laughs>
เออเออ
อ๋อ
สามเดือนก็เห็นหน้า
ป้านี่แบบพูดแล้ว
อันนี้คือรายได้จาก
เงิน
ขนลุกเลยได้เยอะมาก
YouTube
เออก็ขายของไปเนาะครับ
อ่านั่นแหละเราก็ไปอยู่โน่นก็อาศัยแบบ
นี่นะครับก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะ
ไม่อยู่ตรงไหนก็ขายได้เพราะแพ็คไอ้ส่ง
ใช่ใช่ลูกค้าก็สั่งอยู่
เออ
แต่เราก็ยัง
ฟังอยู่
อ่า เออ เดี๋ยวค่อยหาที่หาทางหา
โหแล้วเราไม่มีลูกค้าตัดผมให้สิเนี่ย
อ๋อเอาไม่ไปขายในตลาดซะเลยล่ะไหนๆ
เออเออฮะ
<laughs>
ก็ไหนๆแล้ว
ฮะ
ขายในตลาด
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้ขายในตลาดหรอกคือ
อ๋อตลาดวังเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่
อ๋ออันนั้นเผาใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือต้องเคลียร์ให้เขาไง
อ๋อ อ๋อ
อืม
อ่า
น่ารักมาก ทำความสะอาด
ใช่ทำความสะอาดฉะนั้นแล้วก็
ใช่เดี๋ยวเขาปรับเอานะ
อันนั้นไหลป่ะ
อ๋อ
หึ
ไหลขึ้นไหลป่ะคะเนี่ย
ไลฟ์สดอยู่ไม่เป็นไรอืม
อืม ไม่กลัวบังไง
อืมไม่ไม่ไม่เป็นไร
อันนี้อันนี้คือของขนไปหมดแล้วใช่ไหมครับทั้งหมดเลย
หันหน้าไปทางนู้น
อันนี้ยังยังยังไม่หมดคือเสื้อผ้าน่ะ
อืม
คืออันนี้คือคิดแบบ คิดปุ๊บทำปั๊บ
อืม
โอ้
คิดปุ๊บทำปั๊บวันนั้น
อืม
เพราะ
ไลฟ์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ย้ายกลับมาใหม่ได้
เพราะเดี๋ยวมันจะสิ้นเดือนเนาะ
ก็คือความคิดน่ะตอนตอนแรกก็เขาก็ถามว่าไปไหม
อืม
อืม
เราก็บอกว่าขอไปคนสุดท้าย
อืม
อ๋อ
แล้วก็อยู่ดีๆ มันก็เหมือนว่ามีอะไรมาโดนใจน่ะ
อืม
อืม
ไลฟ์สดอยู่ดีๆ เอ๊ะ
อืม
เราก็นั่งคิด ถ้าเราไปนู่น เราก็ ย้ายไปนู่นเลย ก็ขนไปที่พงที่พักเขาบอกว่ามีที่พักให้ให้เช่าให้อะไรใช่ไหม
อืม
อืม
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจ เออ ไปเช่าบ้านอยู่อยู่โน่นมันก็ไม่แพงเขาบอกว่าไม่ไม่มันไม่แพง
ไม่แพงเนาะ
แล้วอยู่กับใครคะ
อันนี้อยู่อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวก็คืออยู่กับ
อืม
อืม
เจ้าของบ้านเขานั่นแหละ
อืม
เจ้าของบ้านเขาจะมีบ้านเป็นเป็นแบบเหมือนเหมือนบ้านเราแบบ
ล็อก
มันตัวบ้านอยู่แล้วแล้วเขาก็มาต่อเติมอยู่ข้างหลังครัว
อืมอ่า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 เข้าใจเออไกลกันไหมคะ
อ๋อ
นะ
ไกลกันไหม
ก็คือ ประมาณกิโลกว่า
โอเค
อืมก็พอได้
ก็ก็กะว่าจะเอาจักรยานลุงพลเนี่ยไป
อืมอืม
อ๋อก็ปั่นมาทุกเช้า
เออ ปั่นมาทุกเช้าเย็น
อืม อืม อืม
ก็ตอนเย็นค่ำๆหน่อยแล้วก็ปั่นกลับ
อ๋อ
ออกกำลังกายไปในตัวเลยเดี๋ยว
แล้ววัดวัดไกลจากที่นั่นไหมครับวัด
วัดอะไร
ผมอาจจะไปนอนวัดเอา
อืม
วัดได้เลย
เนาะ
ได้เลย
อาศัยนอนวัดเอา
อืมเนาะ
ไม่ไม่
เอาแล้วคุณเอาเต็นท์เอาอะไรไปคุณไปกลางไหน
ตอนตอนเช้าก็ เป็นสังฆลีวัด
อืม
อืม
เดินตามหลังพระพอพอหลังจากนั้นปุ๊บ
ได้
อือหือ
ไปบ้านลุงพล
ก็ถ้าเราเอารถ
อืม
สวยจังเลยต้น
มอเตอร์ไซค์ไปตุ้มตาม
ครับ
เอารถมอเตอร์ไซค์ใส่รถไปแล้วก็ตรงนั้นก็ได้
อืม
ครับ
เออได้ได้อยู่ไม่ใช่ก็ก็นอนในนั้นก็ได้กลางตรงกลางเต็นท์นอนตรงนั้นก็ได้
อืม อืม อ
อืม
ครับ
ืม
แต่เราต้องมีรถมอเตอร์ไซค์ไปโหลดคลิป
เนาะ
ใช่
อืม
อืม
ต้องต้องอัพคลิปด้วย
ต้องอัพคลิปคือตรง
คือคือตรงนั้นไม่มีสัญญาณ
มีแต่ว่ามันมันดึงกัน
ใคร ใครมีรถมอเตอร์ไซค์ได้เปรียบ
อ๋อ อืมเหรอ
<laughs>
ก็ทีนี้คันนี้ก็เลยว่าจะเอารถจักรยานน่ะไปไปเพราะอะไร
อืม อืม
อืม
จะไปปั่นไปโหลดคลิป
อืม
ด้วย
เหรอ
อืม
อืม
ก็ที่พักนั่นแหละในที่พักอ่ะ
ครับ
อืม
มัน
มี ไวไฟ ด้วย
แล้วมันเสร็จแล้วเหรอ
มันมีไวไฟไง
เอาเหรอ
อันนั้นบ้านใครอ่ะป้า
โอ้โห
Honey นั่นน่ะ
ไม่บ้านเจ้าของสวน
เจ้าของสวนอันนั้นน่ะ
อ๋อ
อันไหนบ้านเจ้าของสวน
เกี่ยว
โอ้โหตอน
ก็ ก็คือที่หมู่บ้านน่ะเขามีไงมี
ยุง
ไวไฟ แบบชุมชน
อืม
อ๋อ เร็วมาก
ใช่ไหม
เออ
อืม
เราก็ตรงตรงที่พักเลยน่ะ
อืม
เออแล้วก็อาศัยจะปั่นจักรยานแบบโอ๊ยได้สิบคลิปแล้วอย่างนี้เรา
อืม
กลับบ้านไปเลย
กลับบ้านไปอัพคลิป
อืม
ไปอัพคลิปเลย
เลย
อื
<laughs>
แล้วก็อัพไม่งั้นก็ไปชาร์จแบตไว้อัดคลิปก็ปล่อยมันอัพไปแล้วก็
ม อืม
กลับมา
เหรอ
แล้วก็ค่อยมาเปิดเอาตรงที่เราทำงานนี่ก็ได้
อ
คืรับ
ม
เออมันก็ไม่ไม่ไม่เสียหลายนั่นแหละ
อืม
มันก็คิดแล้วมันก็ตรงนั้นก็สะดวกสบาย
ใช่หมู่บ้านที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวไหม
หมู่บ้าน
ที่เราแวะทานก๋วยเตี๋ยวคนละหมู่บ้านบ่
คนละหมู่บ้านมา
อืม
อ๋อ ตอนนั้นหลงทางแล้วไปแวะกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อหลงทางเสียเวลานะ
อืม
ไอ
ใช่ไหม
คนคนคนละหมู่บ้านไอ้ที่เรากินอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
อ๋อครับ
ไอ้นี่มันเป็นหมู่บ้านอะอะไรนะไอ้
อืม
ห้วยห้วยน้ำอะไรนะ
อืม
อืม
ห้วยน้ำเที่ยง
อ๋อ
อ๋อครับ
อืม
นั่นแหละห้วยน้ำเที่ยง แล้วก็กะ
โห
คือคิดแค่ชั่วโมงเดียว
ตามตาม ยุงตัวใหญ่มาก
ยุงเยอะมากอยู่นี่ครับผม
อยู่โน่นนะยิ่งเยอะ
อ้าวเหรอ
อ๋อ
เนี่ยยุงตัวใหญ่มากเลย
นี่
ตรงนั้นอ่ะ
เมื่อวานนี่น่ะเห็นเห็นหรือเปล่าใน
อ๋อ
อืม
คลิปที่เขาว่าลุงพลน่ะ
อืมอุ้ย
ทำงานน่ะตอนค่ำๆอ่ะ
อือหือ
อ๋อ
ยุงน่ะมันมันวิ่งก็ไปตามมันนี่อันนี้เลย
อือหือ
เหรอ
มันเยอะมากอ่ะ
แล้วแกทนได้ไหม
อืมอืม
ทุกคนมันก็ไม่ทนหรอกบึบ
ไม่ทนใช่ไหม
อืม
บับบึบบับ
โอ้โหมันก็เขย่าตัวมั่งอะไรมั่งมันก็ไม่ไป
อืม
โหเนี่ยตัวเบเอฟเลยฮะ
อันนี้นะมันมันเอฟเลยนะ
เหรอ ตอนแรกคิดว่าแมงวัน
อือหือ
ไม่ใช่เนาะ
ตรงโน้นน่ะเป็นแบบรังผึ้งเลยนะ
โอ้โหไปรังผึ้งเลยเหรอ
อ๋อ
ตอน
อืม
ตาย
ค่ำๆมารังผึ้งเลยดิ
ถ้าผอมๆอยู่แล้วเนี่ยไปมี
อุ้ย เนี่ยป้านี่โอ๊ย
เออเออเออ
โชคหนักกว่าเดิม
ปะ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 
เอาจริง
ล่าสุดเห็นพากันไปหาเห็ดละโงก
อืม
เออ
เห็ดละโงกก็เกิดตรงนั้นแหละ
เออตรงนั้นเนาะ
<laughs> มีเห็ดละโงกด้วย
อ๋อ
เออเห็ดละโงกก็เกิดตรงนั้นแหละ
โอ้โหก็ตรงนั้นเนาะ
ตรงที่ลานมันน่ะ
อ
อ๋อื
ม
เยอะมากเลยเกิดมาไม่เคยเห็นว่า
เหรอ
ไม่เคยไปเก็บเห็ดละโงกแบบ
มันเยอะ
เหรอ
เยอะไหมมีคนเก็บได้
มัน
อ้าวแล้วคนแถวนั้นเขาไม่กินกันเหรอ
เยอะไหมครับ
ฮะ
อืม
คนแถวนั้นเขาไม่กินเหรอ
อือหือ
ไม่ไม่ใช่ว่าไม่กิน
ยุงค่ะยุง
เออ
แต่ว่า
ยุงยุงโอ้
คือมันน่าเห็ดเนาะเราก็ไม่คิดว่าจะมีเห็ดตรง
อ๋อ
อื
นั้น
อ๋อเหรอ
ม
มันเป็นแบบกระยุมกระยุมแบบ
โอ้เป็นพืชเป็น
พืชเลย
หมายหมายถึงว่าที่เดียวได้เยอะแยะไปหมดเลย
พืชเลย
เออมัน
เลยได้หม้อแกงเลย
หม้อแกง
โอ
อืม
<laughs> ได้
้
แล้วแล้วดอกมันก็เท่านี้นะ
แกงด้วย โอ
โอ้เหรอขึ้น
้
เออป้า
คืนเดียวเลยนะ
ป้าป้าแตนว่าเอ้ยมันเห็ดอะไรมันเห็ดผีเบื่อหรือเปล่านี่
อืมอืม
ผีเบื่อ
ไม่ใช่เห็ดละโงกขาว
อืม อืม
อ๋อ
สามดอกน่ะได้หม้อแกงอ่ะ
โอ้โห
และป้า Honey แล้วที่อย่างเขากินไปเสียชีวิตนั่นเหตุอะไร
อ๋อ
ไม่รู้สิ
อ๋อ
อืม
เขาก็กินไม่รู้นะแต่ว่าอันนี้เป็นเห็ดไอ
อาจจะเก็บเก็บรวมกันไปเนาะ
อ๋อ
แบบมันเขาไม่รู้แบบว่าเหมือนเห็ดละโงกแล้ว
อืม
มันคล้ายไง
ทีนี้เขาดูแบบ
มันคล้าย
คล้ายเนาะคล้าย
แตกต่างกันอะไรไม่รู้
มันอาจจะติดไปนะ
อืม
ใช่นั่นแหละ
อืม
โอ้โหย
นะฮะก็
เดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายต้นยางสวยๆนี่
ก็ เดินทางปลอดภัยนะครับผม
เนี่ย
จ้า
นี่
โอ้โห
ก็
เดี๋ยวก็กลับมาอีกเดี๋ยวก็กลับอันนี้ไป
นี่ คุณตาล
โอ้เดี๋ยวเรากลับมาอยู่ใหม่เนาะ
พรุ่งนี้ก็ค่อยมา
คุณตาลสวยจังเลยเนี่ย
เดี๋ยวที่นี่บูมแล้วก็กลับมาอยู่ใหม่
ครับเป็นสวนยาง
จ้าจ้าจ้าไม่ยากหรอกจ้า
อื ม
มันไม่ยากเพราะเราไม่ใช่คนพื้นที่
ก็ปลูกเป็นระเบียบนะฮะ
ใช่ใช่
เนาะ
แถวเดียวกัน
สวยจังเลย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่
เดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้านะคะ เพื่อนๆก็มาด้วยความเป็นห่วงนะคะเนาะ
อุ้ยนี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวส
ปลอดภัยครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก แบบเก็บแบบไม่ต้อง
สวยงามมากเลยค่ะ
รอ สาวบนเหตุว่า รอ รอให้รอ แล้วก็ทิ้ง พอไปตามเจอ ทิ้งมาอีก แล้วพี่พี่จะทิ้งหนูตรงไหนอ่ะ เออ
ตุ้มตาม อันนี้บ้านใครอ่ะ
กัปตัน
กัปตันเหรอ อ๋อ บ้านบ่าวแม่บ้านบ่าวหอมป่ะเนี่ย
แต่ก่อนเป็นแม่บ้านเบาหอม
อ๋อ ตรงนี้เองเหรอ อืม
ลืมโทรศัพท์หลุดทิ้งไว้
อยู่ในสวนยางนะคะ หืม สวยงามค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ ตอนนี้ยุงกัดมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ